ไว้สาท่านเจ้าวาด วัดแม่ฮ่องน้อย เกี่ยวกับในเรื่องของอยากสอบถามในเรื่องของการที่ท่านมี แนวคิดที่จะสร้างเฮือนอุ้ยหม่อนที่เป็นเฮือนโบราณเป็นการฟื้นฟูเฮือนบ้านเฮาขึ้นมาแห่งหลังหนึ่งท่านขอทราบท่านว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรบ้างครับ
แนวคิดเกี่ยวกับการสร้าง เฮือน เราตั้งโจทย์ว่า เฮือนอุ้ยหม่อน ก็คือการสร้างบ้าน
ครับ
ของคนเฒ่านะคนเฒ่าคนแก่หลังหนึ่ง คนธรรมดาเนี่ยแต่ว่าวิถีชีวิตธรรมดาแต่ว่าสามารถ บ่งบอกถึงความเป็นดั้งเดิม ความเป็นล้านนา และสมัยประเดี๋ยวนี้ก็คือ อย่างแนวคิดหนึ่งก็คือทำให้เป็น แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม วิถี ความเชื่อ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งนี่ มันจะแฝงไปด้วยความเชื่อหลายๆอย่าง
ครับ
ตั้งแต่ตั้งเสาละเนาะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งเสา มีอะไรอย่างมาห้องตีนเสา มีอะไรอย่างมาอย่างยันหัวเสาเนาะคนเฒ่าแต่ก่อนยันหัวเสาก็ดี โอ้ละหลายๆอย่างทิศทางถึงแม้แต่ ขึ้นเฮือนใหม่คนสมัยแต่ก่อนเอาดีห้อยก็มี เอาดีห้อย
อ๋อ
ขนาดหัวจน ขอบประตูเพิ่นเหลียวพอดีเพิ่นก็ยังว่าดีอีกเนี่ย อันนี้คือความเชื่อ แล้วก็ อย่างก็การถนอมอาหาร การถนอมอาหารหรือว่าการเก็บ อย่างที่เก็บไว้ได้เมินอ่ะเพิ่นจะเอา เพิ่นฮ้องว่าย่างข่าก็ดีอันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับผม
ย่างข่า เนี่ยคือมันเป็นวิถีอย่างหนึ่ง และในสมัยปัจจุบันมันบ่ค่อยมีละ คนเฮานี่ มันจะเรียบง่ายแต่คนเฮาในสมัยปัจจุบันนี่มันจู้ง่าย คนเมืองมันว่าจู้ง่าย ซื้ออย่างเดียว โดยที่บ่ได้แสวงหา ก็เลย ขาดความรู้และความเข้าใจ ในส่วนต่างๆเนี่ยก็เลยเป็นแนวคิดแล้วก็อย่างหนึ่งคือ จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรมฝีมือนะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆใครที่ ใครฮู้อันใดก็ จะทำให้วัดนี้ วัดที่หลับไหลมานาน
อ๋อ
กลับกลายเป็นสิ่งที่มีความรู้
ครับผมแล้วก็วัดแม่ฮ่องน้อยหรือว่าหมู่บ้านแม่ฮ่องน้อยเนี่ยเป็นชุมชนไทยยองนะครับ
เป็นชุมชนที่มีความผสมผสาน
กะครับ
เหนือวัดจะเป็นไทยขืน
กะอ๋อ
อันนี้จะเป็นลาว ยองก็มีผสมของเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเหมือนกับว่า
อ๋อไม่ อ๋อ
เป็นหมู่บ้านที่มันเป็นตางผ่านอะเนาะ
ครับผม
คนหลายหลายภาษามาอยู่ไทยขืนนี่ก็จะมาจากปะเส้าขืนนี่จะเป็น ขืนแบบ ยังไงอ่ะ ขืนแบบบ่บ่งบอกทำนองนะแต่บ่งบอกในการอู้
ครับ
เหมือนกับจิ้นงัวบ่ว่าจิ้นงูนี่นะมันฮู้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออ ลงเฮินเนี่ยมันจะลงเฮือนนะ <laughs> นี่ยกตัวอย่างอย่างปลาเศร้านะตั้งเหนือวัดนี่จะคล้ายๆกัน แต่ตั้งใต้วัดนี่จะเป็นทำอย่างหนึ่ง
แต่ด้วยส่วนตัวผมเนาะผมรู้สึกเกิดความปิติเนาะแล้วก็มีความสุขที่เห็นพระสงฆ์ในรุ่นถือว่าท่านก็ได้เป็นพระ ในรุ่นร่วมสมัย ขึ้นมาเนี่ยให้ความสนใจครับการนำวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านเนี่ย โดยวัด เป็นปะเนาะเป็นตั้งเก๊าเนาะอย่างน้อยก็เขาตั้งเก๊าเฮือนมาแก่ทำให้แบบคนเฒ่าคนแก่ละอ่อนแล้วก็สิ่งต่างๆที่มัน จะหายมันจะอย่างไปเนี่ยเขาจะสืบได้ต่อนะเพราะว่า ถ้าเขามามีอะไรอย่าง เป็นเพราะปกติเฮือนหรือว่าอย่างต่างเนี่ยมันเคยเป็นที่ดำรงของวัฒนธรรมเหล่านี้เนาะแต่ว่ามันถูกเปลี่ยนไปหลายอย่างเนาะหลายอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของปะเก่าอย่างบ้านเฮาเนี่ยมันก็หายไปการที่ท่านได้เริ่มนะ โดยเฉพาะจังหวัดลำพูนเองเนาะผมว่าก็ได้เป็นความตื่นตัวที่น่าสำคัญนะและบทบาทนี้ อู้ก็ถึงว่าเนาะท่าน มีต้นทุนอย่างพ่องแล้วกำลังสนับสนุนนี่จะเป็นอย่างไรครับแล้วก็อยากจะได้ความช่วยเหลือ อย่างใดกับภายนอกที่อยากสื่อสารตรงนี้เลยก็ได้นะครับท่าน
ก็อยากจะ เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุอุปกรณ์
ครับ
และความรู้ก็ยังดีที่อาจารย์ได้มาช่วยเหลือเนาะความรู้และแนวคิด
ครับ
แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ <coughs> เป็นไม้อย่างนี้ก็ เสานี่ก็ยังพอดีอยู่แต่ว่าเป็นฝาเป็นอย่างนี้นะเป็นตรงเป็นแวงส่วนประกอบมันหนักเนาะ เฮือนสมัยแต่ก่อนส่วนประกอบมันหนักแล้วก็ปัจจัย
อืม
แล้วก็ข้าวของ ของโบราณ
ครับผม
ที่เขาจะทำเนี่ย ที่เขาจะ
บริเวณไหนท่านขอรบกวนท่านจะชี้ตรงด้านนี้ไหมฮะฝั่งนี้ที่ผมจะถ่ายฝั่งนี้นะครับ
มันก็
อ๋อที่จะอยู่ริมน้ำ
อ๋อนี่เป็นบริเวณตั้งหน้าที่จะทำ
อ๋อไว้ด้านหน้า อ๋อครับผม ที่จะทำนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับเป็นส่วนที่จะอยู่ บ้านแม่ห้องน้อยเนี่ยครับอันนี้เป็นสเก็ตคร่าวๆเนาะที่ผมอันนี้ไว้นะมันน่าจะเป็นเฮือน
ติดห้องเลย
สองจอดติดห้องนะครับ อันนี้เป็นส่วนแผน
ห้องเป็น ชื่อของหมู่บ้านเลย
อ๋อมันน่าจะกว้างอยู่ประมาณสัก6 เมตรเนาะ6 เมตรคูณ 6 เมตรกึ่งเนาะ พื้นที่น่าจะใจอยู่ประมาณนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็ได้มี8 คูณ 10 เมตรนะครับท่าน
ได้อยู่เนาะ
ก็ ครับผมได้ครับดูแล้วก็ ทุกอย่างก็ต้องมีการเริ่มต้นนะครับมันเป็นการดำริแล้วก็น่าจะเป็นบทบาทที่ดีที่จะ เป็นมิติใหม่เนาะสำหรับตังเพที่จะได้ชุมชน จะได้เชื่อมกับชาวบ้านนะท่านนะฮะ อย่างใดขอฝากอันท้ายสุดของคลิปด้วยกับท่านครับเพื่อคนที่มัน มีความศรัทธาแล้วก็อยากจะร่วมสมทบอะไรอย่างใดเนี่ยมาติดต่ออะไรอย่างใดได้ห้องท่าน
อ๋อขอฝากได้มาที่วัดก็ได้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทร 063-162-7179 หรือว่าติดต่อที่อาจารย์รุ่งโรจน์ก็ได้
ครับผม
เขาได้มา เสนอแนวคิดพร้อมกันเนาะแล้วก็เป็นแนวคิดต่างๆ ท่านใดที่อันนี้ทำเพื่อชุมชนโดยตรงทำเพื่อชุมชนและส่วนรวม เพื่อที่จะได้ สืบสานต่อไป เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ บ้านที่เป็นบ้านเนี่ยมันบ่ค่อยมีละ
ครับ
บ้านเป็นบ้านเนี่ยบ่ค่อยมีแต่ก่อนเพิ่นว่าเฮือนเนาะ
ครับผม
บ้าน อย่างพม่าอย่างบ้านเฮาสมัยก่อนก็ว่าเหมือนกันบ้านนี่หมายถึงถึงหมู่บ้าน
ครับผม
แต่ว่าเฮือนเนี่ยหมายถึงหลังเดียวแต่บัดเดี๋ยวนี้อะหยังก็เป็นบ้านหมด
อืม
พลิกบ้านไปบ้าน
อ๋อ อ๋อ
บ้านนี่หมายถึงหมู่บ้านเฮือนนี่หมายถึงบ้านหลังเดียว
ครับ
ถ้าเฮาพอบัดเดียวก็ถ้าเป็น ทั่วไปมันก็ บ่ใช่ว่าของเปิ้นบ่ดีมันก็ดีก็งามแต่ว่าเราอยากสืบสานเนาะ สืบสาน แนวคิดแล้วก็ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ บ่ให้มันหายไป บ่อยากให้เป็นแค่ภาพถ่าย
ครับผมแล้วก็
และความทรงจำ
และความทรงจำครับ
ก็ขอฝากไว้ตัวเนาะท่านที่จะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลก็ มาที่วัดนี้ก็ได้หรือว่าติดต่อที่อาจารย์รุ่งโรจน์ก็ได้
ครับก็ เป็นไปตามที่ท่านพระอธิการได้แจ้งนะครับ ก็วัดแม่ฮ่องน้อยก็อยู่บ่ไกลครับตำบลอุโมงค์
ตำบลอุโมงค์
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับอยู่ห่างจากถนนซุปเปอร์ตรงสี่แยกเปิ้นฮ้องว่าสี่แยก
แยกเทคโน
แยกเทคโนเนาะทางเข้าเมืองกวักเข้ามาสัก200เมตรก็ถึงนะครับ
ประมาณนั้น
ครับใครผ่านมาจะแวะมาชมหรือมาติดต่ออย่างนะเฮากำลัง
สังเกตจะมีพระนอนองค์ใหญ่
ใช่จะมีพระนอนชาวบ้านของพระนอนตาหวานกันเนาะครับพระนอนตาหวานครับยินดีครับครับผม
พระนอนตา
สาธุครับ